สวัสดีครับมาพบกับผมเวลาทศรัตน์วันนี้ผมมีแนวทางตัวเลขเด็ดๆของปู่สารคามมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมกันนะครับ แต่ไม่ได้เป็นเลขคำนวณของปู่สารคาม และไม่ได้เป็นเลขเชือกผูกคอของปู่สารคามนะครับ แต่เป็นเลขคองูสิงนะครับ ถ้าเราพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มรับชมคลิปนี้กันได้เลยครับ
กราบนมัสการค่ะปู่ค่ะ
กราบนมัสการครับ
เจริญพรเบิ่งเราด้วย Channel
จ้า กับ
ครับอัน
ทศรัตน์
โฆษณา
ค่ะแล้วก็เบิ้งเรารวยหมื่นล้านปู่ค่ะ
ครับ
โอ้โหเมืองลาดเมืองเรื่องเมืองลาดจะได้เห็นอยู่ได้เปิดเบิ่งเที่ยวอยู่
ค่ะ
เออ
จ้าปู่ตัวเลขบ่เนี่ย
ผู้ชมก็ต้องไปให้เห็นบ่
เห็นอยู่ค่ะ
เอออันนี้ละอันนี้เงินห้างพ่องูสิงนะ
โอ้เป็นเงินห้างของงูสิงบ่ค่ะปู่
อันเสื้อผูกคอเจ้ามือแรงคนละ
ค่ะ
มันมืออื่นคนละเรื่องมือแรงประมาณจะทุ่มสองทุ่มหมดละที่ส่งไปให้คนมาเยอะมันก็มีหอดเนาะ
ครับ
โอ้ค่ะปู่
เออเดี๋ยวผูกคอผู้หญิง
โอ้จ้ะ
โทรมาอยู่คนกำลังมากกำลังตั้งมา
ค่ะ
มันบ่ได้มาหรอกบอก
เอา
จัดให้คนละดอก
จ้ะ
แต่งานศพมื้อแรงไปงานศพสวดอภิธรรม
อืมค่ะปู่
มื้อแรงนี่สิไปว่าพอดีว่าดินั่นโทรมาแต่เนาะ
ค่ะเอา
เออเอาจุดได้เจ้าดอกได้เนี่ยปู่กะเดียวอันที่แรกมันมาจริงนะ
ค่ะ
มันเกิดขึ้นมันเป็น5เป็น6เป็น7
ค่ะ
7 6 5
จับคู่เลยบ่ค่ะปู่
บานี้ปู่เลยมาจับสองตัวกะ76
ค่ะ
79
ครับ
มากะ59นี่ละ
ค่ะ
ครับ
อยู่ประมาณ3คู่
ค่ะปู่ขาขออนุญาตค่ะทวนตัวเลขให้ไหมนะคะหน่อยจดบ่ทันไหมค่ะปู่ขา
มานี่ที่แรกๆมันขึ้นนี่เขาเจ้าก็ มาเบิ่งน้ำเด้มาเบิ่งเขาเจ้าก็มาเบิ่งมันเป็นเงินหน้างูสิงเขาเจ้ามาจากชัยภูมิ
ค่ะ
ครับ
บานี้ก็เลยเพิ่นก็เบิ่งบัดมันก็เริ่มแรกมันขึ้นมาปุ๊บนี่เป็น5เป็น6เป็น7
ค่ะ
6 5
อันนี้ก็ครับปู่
765
765 765ค่ะปู่
บานี้สองตัวผู้จับกะ6 7
67
67ค่ะ
7 9
79
แล้วก็59
59
แต่ก็นี่ละ
ครับ
ค่ะ
เงินมางูสิง
เงิน
เงินห้างคองูสิงค่ะปู่
กับปู่สารคามทำวันอังคารวันนี้
ค่ะ
ครับ
เน้นตัวเน้นมัน
ค่ะ
ครับพร้อมเด้อ
ค่ะ
76 76ผู้มัก76
ปู่มัก76ค่ะ
76มา76ตัวรองเลย79นี่ละ
ครับ
ค่ะร่องไว้79นะปู่เนาะ
แต่ว่ามัก 100% เลยก็คือ67 76นี่ละ
ครับ
ครับ
ค่ะ
พอชอบเลยชอบตัวนี้
ค่ะ
มันอยู่ในเลขวิ่ง วันจันทร์
ค่ะ
97
เลขวิ่งวันจันทร์
97
9กับ7บ่ค่ะปู่
9กับ7
ค่ะ
นะ เลขวิ่ง9กับ7
ค่ะปู่
เลขที่ ปล่อยไปครั้งแรกก็คือ279
แม่นค่ะปู่
ครับ
279นั่นละมีหางเดียวเลยเอาหางเดียว
ค่ะ
ครับ
กันหางนั่นแล้วแต่เสียวเกี่ยวเรากันพวกกัน027นั่นแหละ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าผู้มักหางเดียวคือ279
ค่ะปู่
ครับ
บานี้ก็ เลข2ตัวก็02
ค่ะ
30ตอนนี้ละ
ค่ะ
บ่หลาย บ่หลายมันนั่นเสียเงินโยมเพิ่น
แม่น ค่ะปู่
เอาน้อยๆแข็งๆเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวมาแน่ๆเลย มาเตี้ยๆเลย อยู่ในล็อกมันมี บอกว่า79กับ76นี่ละ
ค่ะปู่
ครับ
ผู้มั่นใจคือ76 67กลับด้วยตัวนี้
ค่ะ
เลขดับ8หลักหน่วยบน
เลขดับ8หลักหน่วยบน
จับซีเบิ่งแล้วรวยฉันเบิ่งแล้วรวย เนี่ย
ค่ะ
ห้ามซื้อ
ค่ะปู่
ห้ามซื้อติด8หลักหน่วย พอหลักหน่วย ซื้อล่างได้ยังซื้อล่างได้
ค่ะแต่ว่าบนนี่ห้ามซื้อติด8หลักหน่วย
ครับ
หลัก10ได้ซื้อหลัก10ได้ที่หลัก10
ค่ะ
หลัก10หลักร้อย
ค่ะ
ครับ
หลักหน่วย
แต่ว่าหลักหน่วยบ่ได้
โอ้เพราะว่ามันดับของกูงวดว่าอันดับ7กับว่ามาเรียนว่าล่ะ
แม่นอยู่ค่ะปู่
919 แต่ว่างวดนี้กูมั่นใจอีหลีนี่ว่า มันมีกระซิบมันมีนางเด็กนั่งสมาธิบัวบ่
เอาค่ะ
นั่งสมาธินะ
ค่ะ
มาด่วนๆเลยหอยกันมาเลย
ครับ
หอยกันมาเลย6 7
67
ตัวเดียวเออ
เอ้ามันคือกันแท้บัดนี้ปู่
จังว่ามันคือกันแต่ว่าเป็นสำเนียนมันอยู่นี่ละ
ค่ะ ค่ะ
แบบซี่เมียนมันเลย <laughs>
<laughs> ค่ะ
เมียนมันเลยพูด100 200รถ
ค่ะเออมันคือกันเนาะปู่เนาะ
โอ้ลอตเตอรี่ อุดหนุนรัฐบาล
แม่นอยู่ค่ะปู่
การพนัน
ค่ะ
ครับ
หกชาบ
<laughs> ค่ะปู่
มึงเรื่องต้องขึ้นเต้นว่าเนี่ย ห้ามเล่น
ค่ะ โอ้ยฮ้อนหลายปู่ทั้งพุ่นฮ้อนคือทางอุดรบ่คะปู่
ว้ายสารคามกับว่ามันตับแลบเพื่อนละ
<laughs> โอ้ยอยู่ทางผิดตับแล้ว
ก่อนเขาเจ้าก็เบิ้ง FC เบิ้งแล้วรวย เป็น59 95บ่ดิ59ดิ แต่ว่าเพิ่นนั่นเพิ่นเบิ่งช่องกันรวยเบิ่งรวย Channel ล่ะแต่ว่าเพิ่นว่าช่องเก่าเพิ่น
ค่ะ
เป็นหลวงปู่เพิ่นอยู่ชัยภูมิเพิ่นมา
อืมค่ะ
เอาเขามา 2,000 พุ่น
บ่
โอ้ย
เอาเงินห้างเงินห้าง
โอ้ ค่ะเสาเงินห้างมา 2,000 ให้มาให้ปู่เฮ็ดให้แม่นบ่คะ
เอ้ยพุ่นแล้ว
อืมค่ะปู่
เอารถมาอีกเสียน้ำมันเองพุ่นเพิ่นว่า
ค่ะ โอ้แสดงว่าเพิ่นก็มักตัวเลขเนาะปู่เนาะ
ว้ายเพิ่นเบิ่งอยู่บ่เซาตัวเพิ่น คนไหนจะได้เป็นแสนเนาะเบิ่งแล้วรวยหาเก้าไหม
เพิ่นเคยมาจักเที่ยบ่คะปู่เพิ่นมาหาปู่จักเที่ยบ่คะ
มาเที่ยวที่สองนี่ละ
โอ
โอ้มาเที่ย้ที่สองค่ะ
ครับ
แต่ว่าก่อนเดี๋ยวน้องแมวมาแต่ก่อน
อืมจ้ะ
ครับ
ค่ะ มาเที่ยที่สองแล้วเนาะโอ้ยขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นอีหลีค่ะที่เพิ่น ยังคงติดตามเบิ่งอยู่เนาะค่ะเนาะปู่
โอ้ยเพิ่นเบิ่งตัวเพิ่นว่าทางอุดรเบิ่งโหนเพิ่นรู้จักหมดเลยปู40ปู45ปู578รู้จักหมดเลย
ค่ะ
<chuckles>
<laughs> แสดงว่าเพิ่นรู้มัก
พูดว่า ปูอัน578ว่าบ่มาดอก46ว่า <laughs> พูด 46ล่างเพิ่นขัดกันอยู่นี่ว่าแต่เพิ่นมาบอกอยู่นี่ละ
ค่ะ เออจ้ะ
ครับ
ก็มันสิมันไม่ว่ามีห่างเนาะแต่มันสิมาบ่มาละ
ค่ะปู่แม่นอยู่ค่ะ
ครับ
เจ้าของปูนี่มั่นใจได้กับมันแล่นเนี่ยมันแล่นที่หูที่หูที่หูเนี่ยมันหมุนเพิ่นว่าเบิ่งใกล้ๆพระกับมาสี่องค์เพิ่นมา
อ๋อ
ครับ
สี่คนเดินจริงวะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นมาเบิ่งใกล้ๆล่ะพระเพิ่นเลยว่าเฮ็ดวิธีใดมันไปจังไดมันหมุนรวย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 เป็นเลข5ตึ๊บบ่โดนก็ขึ้นเรื่อยๆรวยรวยรวยเป็นเลข6ตึ๊บ
โอ้
มันแก่ๆมันเป็นเลข7 โอ้
ค่ะ
ครับ
ตายหรอกนี่
อืมบาง
เพิ่นว่าบ่เอาทางอื่นดอกเพิ่นว่า มันตรงกับพญานาคแน่ตรงกับนี่หยังแน่ตรง หลายคนอยู่ 6776
อืม ค่ะปู่
ครับ
แล้วก็
โอ้มันขึ้นเร็วว่าติปู่ตัวเลขค่ะ
ขึ้นมันแลนติวติวเพิ่นว่าโอ้
โอ้มันแล่นติ้วๆติค่ะปู่
เออ
ค่ะ ฮะฮะ
กูก็เลยมา
ค่ะ
6776
โอ้ปู่ก็เลยมักตัวนี้6776
เออมั่นใจ 100% ตัวเนี่ย
ค่ะ
ครับ
วงเล็บไปเลยวงเล็บเลย
ค่ะปู่
วงกลมเลย
ครับ
ค่ะ
มันเคยออกอยู่เนี่ยเหรอว่ากันก็ออก867อันเนี้ย
ค่ะแม่นอยู่ดอกค่ะปู่ ที่มันออก 867ค่ะ
มันเที่ยวดีเนาะ มันเที่ยวดีอยู่งวดนี้มันก็มา7มาแห้งเก้ามาแห้ง
ค่ะปู่
ลูกก็มั่นใจ นี่ละตัวนี้ละ
ค่ะ
ครับ
นั่งสมาธินั่งสมาธิก็6 7นี่ละ
ครับ
อืมค่ะโอ้มาบังเอิญคือกันคักแน่ ได้ตัวเดียวกันคักแน่เนาะปู่เนาะ
เนี่ยจะว่าออกว่าตัวนี้เนี่ยใครอยู่ เมียนเมามันเลย
<laughs> ค่ะปู่
ใกล้จบไหมล่ะ
ใกล้แล้วค่ะปู่ค่ะ
จะได้ให้พร
ให้พรได้ค่ะปู่ค่ะ
ครับ
ให้พรแบบที่เบิ่งเรารวยชาแนลกับ
เบิ่งแล้วรวยหมื่นล้าน
น้อง ปูกัดเห็นว่าแม่
ทศรัตน์ค่ะ
ปูสลัดเด้อน้องว่าเงินละน้องปูสลัดนี่ละ
ครับ
พากันกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่น ก็ได้มีเงินเดือนเงินหยังไป
ค่ะ
ครับ
ซ้ำล้อส่องใหญ่อีกเดี๋ยว14มื้อเพิ่นเข้าว่าเนาะ
ค่ะปู่
โอ้ส่องใหญ่ดีเนี่ยแต่ปูผู้เดียวก็ได้เสียแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะปู่ค่ะ
นะ ญาติโยมติดตามปู่สารคามเนี่ย ชัวร์แน่นอน 100% ก็คือ76นะ
ครับ
ปูมัก
ค่ะ
76ปูมัก
ค่ะ
มักวิเศษเลยก็ให้พากันพิจารณาเบิ่ง
ค่ะปู่
ใจตกที่เขียวเขียวละเอียดละเอียดดีๆเด้อโยมพ่อโยมแม่ติเสียงโยม น้องโยมนง
ค่ะ
ลูกหลานอะไรนะปู่สารคามเอาใจช่วยให้ ปังปัง2 พฤษภาคมนี่ เฮ้เลย <laughs> ครึ่งวันว่าหันละ
ค่ะ
ละคนเลยละ เอาเจริญพรเจริญพรเด้อ
ค่ะผู้ค้ากราบนมัสการค่ะ
ครับกราบนมัสการคร
สาธุค่ะ
ับ สาธ
เจริญพุร
ค่ะ